สวัสดีครับผมอ่ะครับมื้อ กินตำหุ่งกับปิ้งไก่ครับมื้อปิ้งไก่ไง ปิ้งไก่ไง โอ้ครับ ตำมะหุ่งครับตำมะหุ่งกินแบบยอดผักบุ้งอ่อนครับ บ่มีแนวหยังบอกครับท่านผู้ชม ธรรมดาคน ถ่ายลง YouTube ก็บอกไปนำกินไปนำเนาะ คนเบิ่งกัน เพิ่นก็สิมักฟังเว้าคือคือว่า ของผมมันช่องผมมันบ่ค่อยมีตลกเฮฮาเลยครับช่องผม มันบ่คือจั่งช่องคนอื่น ช่องคนอื่นบางช่องมันมีคอนเทนต์ดี เฮ็ดมีคลิปตลกพร้อม เป็นปกติครับก็ มันแล้วแต่ความสามารถของไผของมันเนาะครับ บางคนก็ถามให้ผมไปเฮ็ดคลิปจีบสาวให้เบิ่งแนวนั้นเคยเฮ็ดให้เบิ่ง ผมบ่ไปแล้ว โดนๆไปทีนึง เฮ็ดคลิปจีบสาว มหาวิทยาลัยเบิ่งแนวท่านเขาว่า